อุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์มีหลายแบบด้วยกันตามลักษณะของการใช้งาน การเชื่อมต่อนี้อาจเป็นการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์บ้าน หรือการเชื่อมต่อผ่านเคเบิลทีวี ซึ่งจำเป็นต้องมีอุปกรณ์สนับสนุนในการเชื่อมต่อในแต่ละแบบ เช่น 1. โมเด็ม Modulator Demodulator เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับสายโทรศัพท์ มีหลักการทำงานแบ่งเป็น 2 ลักษณะคือ รับข้อมูลดิจิทัลจากคอมพิวเตอร์มาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลแอนะล็อก แล้วส่งข้อมูลไปยังสายโทรศัพท์ และรับข้อมูลแอนะล็อกที่ส่งมาจากสายโทรศัพท์ มาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลดิจิทัล แล้วส่งกลับไปยังคอมพิวเตอร์ ซึ่งสายโทรศัพท์เหล่านี้จะรับและส่งข้อมูลเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในเครือข่าย การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยโมเด็มนิยมใช้กับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ ที่ไม่สามารถรับและส่งสัญญาณผ่านสาย UTP ได้ 2. การ์ดแลน LAN Card เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมระหว่างคอมพิวเตอร์กับสายนำสัญญาณ การ์ดแลนทำให้คอมพิวเตอร์สามารถรับและส่งข้อมูลกับระบบเครือข่ายได้ มีลักษณะการติดตั้งทั้งแบบภายในและภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ในปัจจุบันเมนบอร์ดมักจะติดตั้งคอมพิวเตอร์นี้มาพร้อมแล้ว 3. Hub เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อมากกว่า 2 เครื่อง มีลักษณะการทำงานเป็นแบบดาว คือ เมื่อมีคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งส่งสัญญาณมายังฮับ ฮับจะรับและกระจายสัญญาณนั้นไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในเครือข่าย 4. สวิตช์ เป็นอุปกรณ์ที่พัฒนาต่อจากฮับอีกทีหนึ่ง แต่มีความสามารถมากกว่าฮับ โดยการทำงานของสวิตช์จะส่งข้อมูลไปเฉพาะพอร์ตที่ใช้ในการติดต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ปลายทางเท่านั้น ไม่ส่งกระจายข้อมูลไปยังทุกพอร์ตเหมือนอย่างฮับ ทำให้ในสวิตช์ไม่มีปัญหาการชนของข้อมูล 5. Repeater เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ ในเครือข่ายที่มีการใช้สายรับ และส่งสัญญาณเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ตามประเภทของสายสัญญาณนั้น เช่น สาย UTP มีมาตรฐานในการรับและส่งสัญญาณไม่เกิน 100 เมตร ดังนั้น เมื่อมีการเชื่อมต่อสาย UTP ที่มีความยาวเกิน 100 เมตร สัญญาณหรือข้อมูลจะขาดหายไป จะมีการเชื่อมต่อ Repeater เพื่อขยายสัญญาณให้มีความชัดเจนเท่าเดิม แล้วส่งต่อไปยังคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง แต่ Repeater จะทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณเท่านั้น โดยไม่ได้ช่วยจัดเรียง หรือจัดการรับและส่งข้อมูลให้เป็นระเบียบ และในบางครั้งเมื่อมีสัญญาณรบกวน ก็จะขยายสัญญาณรบกวนนั้นด้วย จึงอาจทำให้คอมพิวเตอร์ได้รับสัญญาณข้อมูลล่าช้าหรือผิดพลาดได้ 6. เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระบบเครือข่ายหลายระบบเข้าด้วยกัน เราเตอร์จะมีข้อมูลเส้นทางการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายแต่ละเครือข่าย เก็บไว้เป็นตารางเส้นทาง เมื่อมีข้อมูลส่งออกไป เราเตอร์จะทำหน้าที่จัดหาเส้นทาง และเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดในการเดินทาง เพื่อการติดต่อไปยังจุดหมายปลายทาง 7. Bridge เป็นอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2 เครือข่าย ที่มีรูปแบบการทำงานไม่ซับซ้อน ปัจจุบันมีการพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายต่างประเภทได้ แต่ไม่นิยมมากนัก Bridge มีหลักการทำงานด้วยการตรวจจับสัญญาณที่ได้จากเครือข่ายหนึ่ง ส่งต่อไปยังอีกเครือข่ายหนึ่ง โดยจะไม่แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาณที่ได้รับมา Bridge จะช่วยให้ข้อมูลที่ถูกส่งมานั้นไม่ชนกัน หรือทำให้การรับและส่งข้อมูลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 8. Gateway เป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครือข่ายขึ้นไป เหมือนกับ Bridge และเราเตอร์ แต่ Gateway จะมีกระบวนการทำงานที่ซับซ้อนมากกว่า ทำให้สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างประเภท และใช้เชื่อมต่อต่างชนิดกันได้ ทำให้สามารถรับและส่งข้อมูลได้ทุกประเภท อย่างไม่มีข้อจำกัด โดย Gateway จะสร้างตารางเส้นทางเหมือนกับเราเตอร์ แต่จะบอกรายละเอียดของเครือข่ายที่เชื่อมต่อชัดเจนกว่าตารางเส้นทางของเราเตอร์ 9. Air Card เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่เชื่อมต่อเครือข่ายแบบไร้สาย โดยผู้ใช้งานจะต้องใส่ซิมการ์ดแบบเดียวกับที่ใช้ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ไว้ภายใน เพื่อให้ Air Card ส่งสัญญาณผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่ให้บริการ เมื่อจะใช้งาน ผู้ใช้จะต้องเชื่อมต่อ Air Card กับคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้งานเครือข่าย ผ่านทาง USB port 10. จุดเชื่อมต่อแบบไร้สาย Wireless Access Point ทำหน้าที่คล้ายฮับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์แบบไร้สาย ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งผ่านทางคลื่นวิทยุความถี่สูง โดยจะทำหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้าด้วยกันแบบไร้สาย เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกับเครื่องพิมพ์ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่กับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เป็นต้น การเชื่อมต่อเครือข่ายจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยรับและส่งข้อมูล ตลอดจนจัดการเกี่ยวกับสัญญาณที่ใช้ในการเชื่อมต่อ ซึ่งเครือข่ายคอมพิวเตอร์แต่ละประเภท จะมีอุปกรณ์แตกต่างกันไปตามลักษณะของเครือข่ายนั้นๆ สาระน่ารู้ PCMCIA Modem คือโมเด็มเฉพาะที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อภายนอกกับคอมพิวเตอร์แบบพกพา ปัจจุบันไม่นิยมใช้งาน เนื่องจากคอมพิวเตอร์แบบพกพา นิยมติดตั้ง Internal Modem มากกว่า ตัวกลางของการสื่อสารในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ตัวกลางของการสื่อสารในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จะเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เครือข่ายเข้าด้วยกัน โดยทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลเดินทางผ่าน จากผู้ส่งไปสู่ผู้รับ ตัวกลางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีความแตกต่างกันในด้านของปริมาณข้อมูลที่ผ่านไปได้ในช่วงเวลาขณะใดขณะหนึ่ง ตัวกลางในการสื่อสารในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มีทั้งแบบมีสายและไร้สาย ดังนี้ ตัวกลางแบบมีสาย 1. สายคู่บิดเกลียว Twist Pair ประกอบด้วยเส้นลวดทองแดง หุ้มด้วยฉนวนพลาสติก2เส้น พันบิดเป็นเกลียว เพื่อลดผลกระทบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากคู่สายเคียงข้างภายในเคเบิลเดียวกัน หรือจากภายนอก ในปัจจุบัน สายคู่บิดเกลียวได้รับการพัฒนาจนสามารถใช้ส่งข้อมูล ได้ด้วยอัตราความเร็วมากกว่า 1 กิกะบิตต่อวินาที ในระยะทางไม่เกิน 100 เมตร เนื่องจากสายคู่บิดเกลียวมีราคาไม่แพงมาก ใช้ส่งข้อมูลได้ดี จึงมีการใช้งานอย่างกว้างขวาง สายคู่บิดเกลียวมี 2 ชนิดคือ สายคู่บิดเกลียวแบบป้องกันสัญญาณรบกวนหรือ STP Shielded Twist Pair STP เป็นสายคู่บิดเกลียวที่หุ้มด้วยลวดถักชั้นนอกอีกชั้น เพื่อป้องกันการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้น จึงนิยมใช้ในสถานที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูง และมีราคาแพงกว่าสาย UTP สายคู่บิดเกลียวแบบไม่ป้องกันสัญญาณรบกวนหรือ UTP Unshielded Twist Pair UTP เป็นสายคู่บิดเกลียวที่ไม่มีลวดถักชั้นนอก ทำให้สะดวกในการเดินสาย เพราะโค้งงอได้ดี แต่สามารถป้องกันการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้น้อยกว่าสาย STP และมีราคาต่ำกว่า สายชนิดนี้นิยมใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในเครือข่ายทั่วไป 2. สายโคแอกซ์หรือสายแกนร่วม Coax Cable เป็นสายสัญญาณที่มีสายทองแดงเดี่ยวเป็นแกนกลาง หุ้มด้วยฉนวนเพื่อป้องกันไฟรั่ว จากนั้นหุ้มด้วยลวดทองแดงถักเป็นร่างแห ล้อมรอบเป็นตัวกันสัญญาณรบกวนอยู่ด้านนอก และหุ้มชั้นนอกด้วยฉนวนพลาสติก ลักษณะของสายเป็นแบบกลม และใช้สำหรับสัญญาณถี่สูง สายโคแอกซ์ที่ใช้ในระบบเครือข่ายมีหลายแบบ ตามคุณลักษณะทางด้านความต้านทานของสาย สายโคแอกซ์ที่พบในชีวิตประจำวัน เช่น สายอากาศโทรทัศน์ ปัจจุบันในระบบเครือข่ายไม่นิยมใช้สายประเภทนี้ในการสื่อสารข้อมูลแล้ว 3. สายไฟเบอร์ออปติก หรือเคเบิลใยนำแสง Fiber Optic Cable ทำจากแก้วหรือพลาสติกที่มีความบริสุทธิ์สูง ใช้แสงในการสื่อสารข้อมูล ทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่สามารถรบกวนได้ ปัจจุบันสายไฟเบอร์ออปติกเป็นตัวกลางนำสัญญาณที่สำคัญในการสื่อสารข้อมูลดิจิทัล เนื่องจากสามารถรับส่งข้อมูลได้ในปริมาณมากกว่า 1 กิกะบิตต่อวินาที ใช้ได้ในระยะทางไกลหลายกิโลเมตร และเกิดความผิดพลาดในการส่งข้อมูลต่ำ สายไฟเบอร์ออปติกมักนิยมใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่าย ตัวกลางแบบไร้สาย การสื่อสารไร้สาย อาศัยการส่งสัญญาณไปกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางนำสัญญาณไร้สาย Wireless Transmission Media โดยมีวิธีการส่งสัญญาณหลายวิธี และยังสามารถใช้งานช่วงคลื่นความถี่แตกต่างกันได้ด้วย คลื่นแต่ละช่วงความถี่ก็จะมีคุณสมบัติในการนำสัญญาณผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน ช่วงคลื่นที่นิยมใช้กัน เช่น คลื่นวิทยุ คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วง 10 กิโลเมตร ถึง 1 กิกะเฮิรตซ์ ใช้งานในการติดต่อสื่อสารในระบบแลนไร้สาย คลื่นไมโครเวฟ คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงกว่าคลื่นวิทยุ มีการนำมาใช้งานทั้งในแบบการสื่อสารระหว่างสถานีบนพื้นโลกด้วยกัน และใช้สื่อสารระหว่างสถานีบนพื้นโลกกับดาวเทียม โดยถ้าเป็นการใช้งานระหว่างสถานีบนพื้นโลก จะใช้คลื่นความถี่ในช่วง 4-6 กิกะเฮิรตซ์ หรือ 21-23 กิกะเฮิรตซ์ ปัจจุบันคลื่นไมโครเวฟใช้ในการสื่อสารข้อมูลระหว่างสถานีที่มีการติดตั้งสายสัญญาณทำได้ยาก เช่น ใช้ในการสื่อสารระหว่างภูเขากับพื้นราบ ใช้ในการถ่ายทอดสัญญาณผ่านดาวเทียม เป็นต้น อินฟราเรด คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงกว่าไมโครเวฟ แต่ต่ำกว่าความถี่ของแสงที่ตามนุษย์มองเห็นได้ ใช้กับการสื่อสารข้อมูลที่ไม่มีสิ่งกีดขวางระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ โดยทั่วไปมักใช้ในการสื่อสารระยะใกล้ประมาณไม่เกิน 10 เมตร ลักษณะการใช้งาน เช่น การใช้รีโมทควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้น